โอเคครับทุกคนวันนี้เราอยู่ใน channel Ioc gamer อีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมก็ อยู่ในเซิร์ฟ Hunger City นะครับ Hunger City นะเป็นเซิร์ฟแนว RP แล้วก็ DM นะครับประมาณนั้นนะครับ พอเราสมัครสมาชิกเข้ามาใช่ปะเนี่ยมันก็จะมาตรงนี้เลยนะจุดเกิดเด็กใหม่นะครับ ก็เดินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยมันก็จะมีรับของรายวันนะครับอันนี้คืออะไร จะบอกนะครับภารกิจรายวันเนาะ ให้เราทำตามนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้เนี่ยของตามนี้เงิน20,000นะครับยื้อ P30 ตรงนี้คือรับของเด็กใหม่นะเนี่ยตรงผู้หญิงคนนั้นเห็นไหม เพื่อรับของเด็กใหม่นะก็จะได้แฮมเบอร์เกอร์พวกน้ำแล้วก็เงินแล้วก็น้ำมันนะครับไว้เติมรถแน่เลย นะครับ แล้วก็เนี่ยตรงนี้ก็จะมีอาหารนะครับสมมติแบบเราหิวก็สามารถกินอาหารได้เลยนะ แล้วก็กินอาหารนะครับซื้ออาหารอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ผมก็เนี่ยตรงนี้ก็จะมีรถฟรีนะครับลองกด N ดูนะครับก็จะมีเนี่ยเก็บรถแล้วก็เบิกรถออกมานะ ผมลองเบิกรถดูอ้าว ทำไมเป็นงี้วะ เอาใหม่นะครับบางทีคือเนี่ยมันมีรถอยู่ตรงนี้นะ ผมก็ไม่คิดไงว่ามันจะมาแบบนี้เก็บรถก่อนนะครับ เปิดใหม่ ก็จะได้ ประมาณนี้นะ ได้รถแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็ข้างๆนะครับ สามารถเปิดรถได้นะแล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น อะไรรับ quest นะครับลองกด N ดู ต้องการรับภารกิจหรือไม่นะครับคอยแป๊บนึง แล้วก็ตรงนี้ก็ เป็นแบบนี่นะครับ เป็นเขาเรียกอะไรตกแต่ง map นะครับ สวยงามมากนะก็เป็นแบบ Big Smoke นะครับ ภาพอย่างสวยเลย แล้วก็มีเต่าด้วยนะครับมีเต่าด้วย พวกวัวพวกอะไรพวกนี้นะนี่แล้วก็มีรถนี่น่าจะ รถฟรีหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับนี่พวกนี้นะน่าจะรถฟรี นะครับแล้วก็ไปนะผมก็จะกด test ให้ดูนะครับ ก็จะมีสถานะตัวละคร item นะครับ พวกจัดการตัวละครแฟชั่นส่วนตัวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ราคา donate นะครับนี่ ก็จะมีพวกแฟชั่น donate ด้วยนะครับ แล้วก็รถ donate ดาบ donate พวกเอาของ donate หลักๆนะครับ แล้วก็ เห็นอยู่ว่ามันมีจัดการตัวละครนะครับ ก็จะมีพวกเนี้ยออกแก๊งนะครับ ออกจากงานออกจากแก๊งนะ ก็ item นะครับ นี่ก็จะมีแบบเนี่ยมีอัปเกรดกระเป๋ามี item donate นะครับ พวก น้ำพวกอาหารนะเนี่ยอัพกระเป๋าได้นะครับนี่ โอเค แล้วก็เราก็จะมาตรงนี้นะ ตรงที่ผมเจอเมื่อกี้เลยกด N นะครับรับภารกิจผมเลือกภารกิจเลย ยินดีด้วยคุณได้รับเข้าสู่ประเทศฮังการนะครับ เพื่อเรียนรู้ประเทศของเราสามารถทับ GPS กดเสร็จสามารถ เข้าแผนอ๋อ ภารกิจก็คือสามารถทำ GPS ได้นะครับผมก็จะทับ GPS ให้ดูเนาะ GPS นี่นะครับภารกิจสำเร็จแล้ว เดี๋ยวกดใหม่ GPS นะครับก็จะมีอาชีพนะอาชีพเสริมทั่วไปแล้วก็ อาชีพผิดกฎหมายนะจะไปสถานที่ต่างๆแล้วกัน ร้านขายรถสะดวกซื้ออะไรพวกนี้นะครับ เราลองไปร้านขายรถดูนะครับ แบบว่าแบบเราอยากได้รถใหม่อะไรประมาณเนี้ยคือแบบเบื่อรถเดิมแล้วอยากได้รถใหม่อ่ะเดี๋ยวผมเอารถตรงนี้ไปแล้วกันนะครับก็น่าจะได้เหมือนกัน ตัวไป ที่ซื้อรถก่อนเลยแล้วกันนะร้านขายรถอ่ะ ทุกคนครับตรงนี้คือเมื่อกี้ผมขับรถผ่านมานะผมไม่ได้สังเกตนะครับมันก็จะมีนะ แบบเป็นตู้อย่างนี้นะเป็นกาชานะครับ ตู้กาชานะ ประมาณนี้เลยนะครับ ไปนะครับ จะเป็นระบบแบบ เป็นระบบหลักๆเลยนะครับที่คนอยากมาเล่นนะก็เพราะว่าเนี่ยGPS นะครับเนี่ยคือแบบผมเปิด search GPS ขึ้นมานะว่าจะไปที่ไหนนะครับเนี่ย ปะก็จะเป็นเส้นสีม่วงมาเลยนะครับเนี่ยพวกเส้นสีม่วงนะ ก็ขับตามเส้นสีม่วงได้เลยนะครับ ถึงแล้ว นะครับ ถึงแล้วนะครับร้านขายรถแล้วอันนี้ก็เห็นไหมมันก็จะขึ้นว่ากิจกรรมตอบคำถามนะครับตรงนี้นะ ให้เราอ่ะแบบไปลองคิดเลขอะไรมาดูนะครับแล้วก็ทับ ANW แล้วก็ตอบคำถามได้นะก็นี่ร้านขายรถนะครับให้เรามาตรงนี้นะแล้วก็กด N ดูนะครับ ก็จะเป็นรถประมาณนี้นะก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะเปลี่ยนสีสีนู้นสีนี้ได้หมดนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถคันอื่นด้วย นี่ก็จะมีแบบประมาณนี้นะสามารถกดซื้อได้ด้วยครับแล้วก็บอกว่าราคาเท่าไหร่ชื่อรุ่นอะไรโมเดลอะไรนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับเปิดตัวให้ดู คันนี้ น่าจะหมดแล้วนะครับโอเค แล้วก็จะมีแบบเนี้ยกดตรงนี้นะครับ search นะครับก็จะมีพวกรถมอเตอร์ไซค์นะเราเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์บ้างแล้วกันนะครับ ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับก็นี่นะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับสำหรับเซิร์ฟ Hunger City นะครับ Hunger City เนาะก็เบิกรถฟรีได้นะ NPC ตัวนี้นะครับ สามารถเบิกรถฟรีได้ตามปกตินะครับนี่ ก็อันนี้ก็คืออะไรอ่ะต่อได้ปะ ลองดูครับ ประตูเข้าโรงพยาบาลนะกด N นะครับก็ลองโหลดแป๊บหนึ่งนะ นะครับก็ตามนี้เลย พอเราเข้ามาโรงพยาบาลครับก็ประมาณนี้เลยครับสวยงามมากนะครับ มาดูที่ฝั่งนี้ก่อนเลย ก็จะเป็นโรงพยาบาลกลางนะครับ อ๋ออันนี้ก็เป็นออกอีกทางนึงนะครับเป็นการออกอีกทางนะเราก็เข้า ตรงนี้แล้วกันนะ นี่ก็จะมี เตียงนะครับสามารถกด N เพื่อนอนเตียงได้นะอันนี้ก็จะเป็นแบบ NPC นะครับสวยงามมากนะดูดิ อุ้ยสวยงามจัดเลยอ่ะ เว โอเคเป็นช่างประกอบนะครับ เราก็กด N ได้อ๋อโอเคนะครับ เราต้องมาสมัครงานก่อนนะ ก็มาเปลี่ยนชุดนะครับทำความเข้าใจนะแล้วก็มาตรงนี้นะครับ กด N นะเพื่อเข้าโรงงาน โรงงานประกอบอะไรนะครับโอเค ก็มาตรงนี้เลย ก็น่าจะลงไปข้างล่างใช่ไหมเป็นพวกโรงงานนะ feel แบบโรงงานนะครับ ตรงนี้คุณเป็นช่างประกอบบัณฑิตแล้วนะครับกด N นะครับเพื่อหยิบวัตถุดิบนะครับหยิบวัตถุดิบเสร็จแล้ว เอาไปตามจุดแดงนะ เห็นปะแล้วมันก็จะทำแอนิเมชันประมาณนี้เลย ก็จะขึ้นชื่อเซิร์ฟนะครับ โคตรเฟี้ยว นะครับ คือแบบการออกแบบสวยมากนะครับ คือแบบเครดิตแอดมินเลยนะแอดมินแบบทำสุดจัดเลย โอเคนะครับ แล้วก็ให้เราวิ่งไปตรงนี้นะครับ ก็จะได้เนี่ยได้รับพวกเนี่ย เงินนะครับ แล้วก็ ของอะไรประมาณนี้นะครับ ลองทำงานแล้วนะ ประมาณนี้เลย ไม่รู้ว่าได้หรือยังนะครับลองกด N ก่อนเพราะว่า พอเราทำงานเสร็จใช่ไหม เรากดออกโรงงานนะครับ แล้วก็นี่เปลี่ยนชุดก่อนนะครับ เปลี่ยนชุดนะ ต้องออกจากงานก่อนหรือเปล่า มานี้นะก็จะมาพามาดูเนี่ยนะครับ แฟชั่นส่วนตัวนะครับ มันจะเป็นแฟชั่นกาชา แล้วก็พวกแฟชั่น donate ครับ แน่นอนครับว่าเซิร์ฟนี้ต้องมีกาชาแน่นอนนะครับ แล้วก็ ครับ GPS นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะ แล้วก็อาชีพผิดกฎหมายนะครับ ก็ทางเซิร์ฟก็เพิ่ม สถานที่ต่างๆมาแล้วนะเนี่ย พวกไร่กัญชาสวนกระท่อมจกปูนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สถานที่ขายด้วยนะ พวกสถานที่ process นะครับ แล้วก็ ต่อไปเลยนะครับ ผมก็จะพาคนที่ไม่รู้นะ แนะนำว่าคือแบบเราต้องรู้อยู่แล้วนะครับครับ HELP นะ คือทับ help นะครับ ก็จะบอกคำสั่งต่างๆสำหรับเซิร์ฟ Hangar City นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็จะเป็นระบบแปลงใหม่นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองเข้ามาเล่นกันดูครับ เข้ามาเล่นกันเยอะนะครับเข้ามาเล่นกันเยอะๆสำหรับเซิร์ฟนี้นะระบบดีมากนะครับ